<coughs> ร้อยหรือสองร้อยปีไม่รู้นะ จำบ่ได้ครับพี่น้อง บางทีก็ไม่ค่อยสนใจประวัติศาสตร์อะไรหรอก หาเงินตลอนตลอนอย่างเดียวนะครับพี่น้อง ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะ คิดอยู่อย่างเดียวก็คือจะไปหาเงินที่ไหนวะเนี่ย <laughs> วันวันนี้โอ้โหลำบากลำบน นะ ลำบากลำบนงาน หาเงินยากนะพี่น้อง คุณกาซ่าน้องสินีสวัสดีครับคุณกาซ่านะครับน้องสินี คนสวยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Ken พนมไพรนะครับพี่น้องนะครับ ท่านก็จะได้เห็นมุมสวยๆนะครับนี่ ตึกทางมุมซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นตึกที่ผมอยู่นะครับอาศัยอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเป็นอยู่ทางฝั่งขวานี่ก็ ไม่ได้อยู่นะครับ มีสองตึกนะที่นี่นะครับ เจ้าของเดียวกัน ไม่ใช่สองตึกเลยสามตึกนะครับสามตึก คุณกาซ่าขอบพระคุณมากนะครับคุณกาซ่านะครับขอให้ร่ำรวยรวยเลยอายุมั่นขวัญยืนรวยรวยรวยนะครับคุณกาซ่าครับ หนุ่มคำลาสวัสดีครับ หนุ่มคำลานะครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณกาซ่าขอบพระคุณมากนะครับน้องสินีก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ ก็จะให้ดูนะครับ พอเรากลับหน้ากล้องใหม่นะครับมัน เออตึกคุณเจ้าจะไม่เห็นนะครับ มันแปลกนะแปลกนะครับ แปลกอีหลีหรอเด้อแปลกกันนะครับพี่น้องครับ <coughs> แปลกงวกงวกนะครับ ให้ฟังเสียงพิณน้องปอยเต้ดีไหม ปอยเต้เขาก็จะ ไม่รู้อะไรนะครับ ทุกช่องมีแต่เสียงพิณนะครับ ทำแต่เสียงพิณทุกช่องเลยครับเอาเสียงพิณใส่เข้าไปนะครับ เออ ประหลาดจริงนะครับ <laughs> ประหลาดแต่จริงนะ อืมน้อง ปอยเต้นะครับ พี่เหนือสวัสดีครับพี่เหนือล้านนา ขอบพระคุณนะครับพี่เหนือยายบุญสวัสดีครับยายบุญนะครับ น้องม่อนสวัสดีครับน้องม่อนครับ ก็ ฟังแล้วก็ไม่คอมเมนต์หรอกเด้อขี้เกียจนะครับ ฟังพิณเฉยๆ ทำทุกช่องทุกช่องก็มีแต่เสียงพิณนะครับ มันจะไม่ผิดเหรอนะ ผิดหรือเปล่า แต่โชคดีว่าเป็นพิณคนละลายกันเนาะ ขอบพระคุณนะครับที่มารับชมมาให้กำลังใจนะครับพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณคุณกาซ่าด้วยนะครับ ขอให้รวยๆรวยๆรวยๆนะครับ ขอบคุณยายบุญที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะพี่น้องน่าจะเปิดทั้งวันนะ เมื่อคืนนี้เออฝนตกนะครับ ผมเข้าบ้านแล้วตกเฉยเลยมันเหมือนจะมีลมหนาวนะ พอผมเข้าไปถึงบ้านอาบน้ำเสร็จ เทลงมาทั้งนั้นเออแปลกประหลาดมากเลยนะครับฝนนะ หรือว่าเห็นว่ารถเราไม่ได้ล้างก็เลยเทลงมาล้างรถให้เรา <laughs> เออเทจากจากลงมาแล้วก็ไปนะครับพี่น้อง มาแป๊บเดียวไปนะครับ ไปออดหลอดนะครับ มาล่ำลาหรือเปล่าว่าจะไปได้เด้อเห็นไหม มาดูต้นไม้เขียวๆงามๆนะพี่น้อง